อ่ะสวัสดีครับพี่น้อง รวมพลัง เจ โอ วัน เจ โอ ทู ครับพี่น้อง
เอออย่าบังซีนนะโว้ย
เพื่อนหลายครับมือนี้
เอาเด้อเอากล้องนี่ไปเด้อ
คนไทย
สอง
สอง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 
สองสองทางนี้ทางนี้หนึ่งสอง
กล้องไหนก่อนนะครับครับนี่ก่อน
อ่ะหนึ่ง
ผมไม่ได้มองกล้องไหนเลยตอนนี้
นี่อ่ะทางนี้มาดิ
ลูกสับสน
สอง
พี่เอ็ม
มองกล้องนะอย่ามองสะดือนะยังไม่โผล่
โอ้หล่อทุกคนเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝากเปิดคลิปก่อน
เดี๋ยววันนี้คลิปเดี๋ยว
เอา
เอาคลิปสั่นไหม
ใครให้แก๊งนี้มารวมกัน
เอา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 มีสโลแกน
เนี่ยพี่น้อง เจ โอ วัน เจ โอ ทู
แกนใช่ไหม
หนึ่งสอง
นู่นนู่นนู่น
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว เราต้องพูดสโลแกนสั้นนะ
แคปชั่นอะไรดี
ไปยังครับ
แคปชั่นแล้ว
ทีมบอสโจ
เออ
อะไรอย่าไปบอกกับใคร
สู้กำลังใจ
กำลังใจ
สอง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 
หนึ่งสองสาม
กำลังใจ
กำลังใจ
ต่อไปต่อไปอีกอันหนึงต่อไปอีกทีมหนึ่ง
โอเค
อีกทีมหนึ่งจะพูดอะไรคะ
โอเคครับ
คนถ่ายน่ารักที่สุด
บอกแล้วว่าอย่าให้แก๊งนี้มา
โอ้
ส่งมาเด้อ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 
หัวหน้าแข่งนั่งอยู่พี่น้องรักฐานทุกอย่างบันทึกไว้ในคลิปนี้ด้วยนะคะพี่น้อง
แต่ว่าเสียแต่ว่าเสียเอ็มทำอะไรไม่รู้
เพิ่นร่วมตัวกันมิตรมวลค่ะพี่น้องทีมงานสาวหน่อย
ไอเรื่องนี้อันตรายที่สุดแล้ว
รับชมที่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official นะคะ
แอดมินช่องผมแบบนี้อันตรายที่สุด
ค่ะพี่น้องบรรยากาศหน้าเวที เมื่อกี้ทีมงานเฮากะให้กำลังใจ บอสค่ะพี่น้องสองสองหน้าเวทีแม่เห็นไฟแล้วเพิ่นว่าเลยสิเสียสายตาแว่นบ่ได้เอามาเพิ่นว่า
ไปไปไปเอาตัวละ
<laughs> เวทีจอยเอาดีไฟตาแตกกันพี่น้องบรรยากาศหน้าเวที อบอุ่นค่ะพี่น้อง พี่น้องเราก็มารอให้กำลังใจแล้วก็ฟังทีมผู้รักษาความปลอดภัยเพิ่นก็กำลังประชุมค่ะพี่น้อง คาดว่ามื้อนี้น่าสิคนหลาย นี่เป็นหน้าประตูทางเข้าค่ะพี่น้อง
เลยนะของ
ป๊าด
ไม่เล่นหรอกมันเสียเวลา ขี้เกียจขี้เกียจ
ไปเลย
คาดว่ามื้อนี้คนหลายแท้ๆพี่น้อง
ครับแขกก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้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 
มื้อนี้เวทีตั้งเต็มระบบค่ะพี่น้องตั้งเต็ม เพราะว่าสถานที่ทำการแสดงกว้าง
ครับ ตรงนั้นนะครับ
ทีมงานไลฟ์สดมื้อนี้รับชมฟรีค่ะพี่น้องที่แฟนเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์ โอ้ยอันนี้ก็บอกกันไปพี่น้อง เอาพี่น้อง เอ็ม วี เพลงนี้ผู้ใดมาป๋อมแป๋มหน้าตาเป็นตาซังคอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ ผู้ใดยังฟังเพลงนี้อยู่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องสาวน้อยลำเพลินโชว์ เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับงานปีนี้ปังทั้งสองวงค่ะ เวทีเครื่องเสียงไฟ ตาแตกค่ะพี่น้องฤดูกาลนี้ น้องใครอยู่ไกลๆมาให้กำลังใจทีมงานหน่อยเด้อ พรุ่งนี้หยุดอีกหนึ่งวันมีงานต่ออีกมื้อ งานที่อุบลค่ะพี่น้อง อยู่อำเภอน้ำขุ่นอุบลราชธานี เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ